เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ คุณยายพารวยสวดหวยไทยและหวยลาว ไปดูกันเลยจ้า เป็นไงล่ะพวกเรา มาจริงๆนะสูตรนี้แต่วงตัวให้ผิดไปหน่อย มา 20 เต็มๆ ตรงๆเต็มๆ ไม่ต้องกลับเลย มาจริงๆจ้า ออกอะไรนะ แต่เราก็กะ 3 ก็ 3 ก็มาจริงๆนะ แต่ดันมันมาเบิ้ล 33 20 เราเล็งไว้ 3 เราว่าแล้วว่าถ้า 2 ไม่ไหล 3 ต้องมา 3 มาจริงๆ <laughs> แต่เขามาเบิ้ล เราจับ 30 กับ 31 ให้ เขามาเบิ้ล แต่ก็ยังดี ก็คือถ้าใครซื้อไว้หมดทุกชุด เราก็ซื้อไว้หมดทุกชุดตัวละ 5 บาท ก็เลยได้ 20 เนาะ มาจริงๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาตามกันต่อ ดูรอบนี้เราจะได้อะไร ก็เราก็มาบวกกัน 5 บวก 0 ก็ได้ 5 เราก็จะได้ที่ 5 6 7 3 2 6 3 2 6 บวก 2 ก็เป็น 8 8 9 มา เดี๋ยวเรามาจับคู่ชุด จับคู่ชุดกันเลย รอบนี้เราก็จะได้ 58 59 68 69 78 79 ได้หกชุดเหมือนเดิม หกชุดเหมือนเดิม แต่ที่เราสังเกตก็คือ เขาจะมาตัวแรก เขาจะมาตัวแรก อันนี้มาตัวแรก ถ้าไหลก็คือมาตัวที่สอง เพราะฉะนั้นเราเน้นไปที่ 58 59 เนาะ โอเค จันทร์ที่ 10 เนาะ 10 เดี๋ยว 11 68 จันทร์ คุณยายพารวยนะจ๊ะ กดติดตามกันไว้นะจ๊ะ เวลาคุณยายลงคลิปก็จะได้เห็นกันเนาะ วันนี้เน้น 58 กับ 98 เราเน้นตัวแรกก่อน ถ้าตัวแรกถ้าเขาไหลมาเขาก็จะไหลมา 6 นะ ถ้าเขาไหลเขาจะไหลมา 6 ไหลมา 6 7 เรากันไว้เฉยๆ เรากันไว้เฉยๆ เหมือนกับงวดเนี้ย งวดเนี้ยเขาไหลยาว เรามาแล้วก็กลับดึง เขากลับมาดึงเหมือนเดิม กลับมาเดินตัวแรกเหมือนเดิม เนี่ยเขากลับมาเหมือนเดิม รอบนี้เราก็ยัง เนี่ย เราคิดว่าถ้าเขาไหลเขาจะไหลมานี่ โอเค เนี่ยถ้ากันเราก็จะกัน 6 ไป สองชุดนี้ก็ให้กันไว้เฉยๆ อ่ะ แคปหน้าจอนะจ๊ะ เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ